โอเครถมาครับรถธรรมดาที่208สถานีนครสวรรค์ไปทางกรุงเทพหัวลำโพงครับ วันนี้นะเราจ่าย GK ไม่ได้เบอร์อะไร
ยืนใกล้ชิดที่ชานชาลาที่3ระวังอันตรายด้วยครับ
GK ครับ4540นะครับ
ติดตัวมา นำลงให้ถูกต้องครบถ้วนด้วยครับ รถหยุดเทียบชานชาลาที่3เป็นขบวนรถธรรมดา ขบวนที่208จากนครสวรรค์ไปทางกรุงเทพ ออกจากบางซื่อแล้ว หยุดรับส่งผู้โดยสาร สถานีสามเสน เป็นสถานีต่อไปครับ
สนาม208นี้ออกบางซื่อไปแล้วไปจอดที่สามเสนและกรุงเทพหัวลำโพงครับ เป็นสถานีปลายทางครับ
โปรดทราบ ผู้โดยสารที่เดินทางมากับรถธรรมดา ขบวนที่208จากนครสวรรค์ไปทางกรุงเทพ ตามเวลาแล้ว ขบวนรถเที่ยวนี้จะออกจากบางซื่อ 9:54 น.ขอบคุณครับ
ตีข้าวแล้ว 6 นาทีแล้ว ใครขาขึ้นผมก็สั่ง เอาพร้อมกันนี่ สั่งกาแฟ อะไรขาล่อง ขากลับ ปั่นเลย